อยุธยากล้องวงจรปิดหน้ารถบัสรับส่งพนักงานถูกกระบะพุ่งชน เสียหลักอัดต้นไม้ใหญ่ดังสนั่นรถบัสบาดเจ็บติดภายใน2รายขณะที่ปิกอัพเสียหลักชนบ้านบาดเจ็บติดภายในอีก1รายเป็นสาวทอมใช้เวลากว่า 40 นาทีงัดช่วยออกจากรถได้ ช่วงเช้ามืดเวลาประมาณ 5:40 นาทีบนถนนอู่ทองรอบเกาะเมืองอำเภอพระนครศรีอยุธยาเกิดอุบัติเหตุรุนแรงรถกระบะสีขาวพุ่งชนรถบัสรับส่งพนักงานอย่างจังด้านขวาทำให้รถบัสเสียหลักพุ่งชนต้นไม้ขนาดใหญ่ส่วนรถกระบะถลายไปชนรั้วบ้านประชาชนสภาพด้านหน้าพังยับผู้บาดเจ็บติดภายในทั้งสองคัน เหตุการณ์และการช่วยเหลือหลังเกิดเหตุชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงได้ยินเสียงดังสนั่นคล้ายหม้อแปลงระเบิดก่อนรีบวิ่งออกมาดูและพบนายธนสิทธิ์เขียนสำเริงอายุประมาณ 50 ปีคนขับรถบัสและพนักงานหญิงวัยประมาณ 30 ปีติดอยู่ภายในรถ ลุงสำรวยชาวบ้านที่ช่วยเหลือคนแรกเล่าว่าได้ยินเสียงผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือบริเวณหน้ารถบัสจึงรีบแง้มประตูและดึงผู้บาดเจ็บหญิงออกมาได้แต่ไม่สามารถช่วยคนขับได้เพราะติดบริเวณขาจากคอนโซลรถจึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่
กุ้งมันค้ำกันอยู่นะกุ้ง
เจ็บกี่คนอะนะ
สองรายครับ
อ๋อตรงรายตรงโรงพยาบาลเลยครับ
โรงพยาบาลวิทยากับราชธานีครับ
อ๋อชนกับรถอะไรครับพี่
คนรถกระบะชนครับ
อ๋อแล้วเบื้องต้นเนี่ยคนเจ็บอะติดภายในหรือไงฮะ
ติดภายในครับ
อ๋อใช้เวลานานป่ะ
นานครับเพราะว่าติดคอนโซลอย่างมากเลย
อ๋อติดช่วงไหนอะ
ช่วงขาครับ
อ๋อตรงนี้เส้นทางอะไรครับ
ตรงนี้ถนนอู่ทองป่ะครับ
ครับแล้วตอนนั้นลุงอยู่ตรงไหนครับ
ผมเนี่ยกำลังจะเปิดประตู
อ๋อได้ยินเสียงป่ะ
ได้ยิน
อ๋อ
พอได้ยินคนแหงไปมันก็มาเลย
ครับ อ๋อ เจ็บ กี่คนครับมากี่คน อ๋อ เก็บทั้งหมดกี่รายครับ
มันเจ็บทั้งหมดสองราย
อ่า
ติด คนขับติดอยู่ กับพวงมาลัย
อ๋อ
แล้วขาข้างล่างเขาหัก
อืม
ก็ใช้อุปกรณ์หักออกมาครับ
อ๋อใช้เวลานานไหมน้อง
ครึ่งชั่วโมงกว่าครับ
ตรงนี้เส้นทางอะไรครับ
เพราะว่า เป็นถนนอู่ทองครับ
อ๋อมุ่งหน้า
มุ่งหน้าโรงพยาบาลครับ
อ๋อ
ที่จะไปผ่าน ศาลากลางหลังเก่าครับ
ครับ ชนกันรถอะไรครับ
ชนกับรถกระบะครับ
อ๋อแล้วก็กระบะเจ็บเยอะป่ะ
กระบะก็เจ็บปานกลางครับ
อ๋อเบื้องต้นน่ะรถกระบะเข้ามาจากตรงไหนอ่ะ
เบื้องต้นรถกระบะมาจากหน้าโรงพยาบาลครับ
ครับ
แล้วมาประสานงานอยู่ตรงนี้ครับเหมือนฝั่งคนขับเขาเบียนหาฝั่งคนขับของรถบัส
อ๋อเลยประสานกับรถบัส
เลยประสานงานกันครับทำให้คนขับรถบัสติดค้างในยานพาหนะครับ
อ๋อ อืมทั้งหมด
สองคนครับ
อ๋อ
หน่วยกู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูนำเครื่องตัดถ่างเข้าพื้นที่ใช้เวลาประมาณ 40 นาทีจึงสามารถงัดนำคนขับรถบัสออกมาได้โดยมีอาการสาหัสก่อนเร่งส่งรักษาที่โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาส่วนพนักงานหญิงถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลก่อนหน้านั้นแล้ว คนขับกระบะบาดเจ็บสาหัสเช่นกัน ผู้ขับรถกระบะทราบภายหลังว่าเป็น นางสาววราพรมุทิประดิษฐ์อายุประมาณ 26 ปีเป็นพนักงานร้านโรตีหน้าโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา ทำงานกะดึกขับมาด้วยความเร็วก่อนเฉี่ยวชนรถบัสจนเสียหลักไปอัดกำแพงบ้าน ได้รับบาดเจ็บสาหัสและถูกนำส่งโรงพยาบาลราชธานีทันที
แรงว่ากระบะหมุนมาชน
การตรวจสอบสาเหตุ ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.พระนครศรีอยุธยาอยู่ระหว่างตรวจสอบกล้องวงจรปิดในพื้นที่ และเตรียมสอบปากคำทั้งสองฝ่ายเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย
ต้นมะขามต้นเบ้อเร่อเลยอ่ะ
โชคดีที่ช่วงเกิดเหตุรถบัสเพิ่งรับพนักงานมาเพียงหนึ่งคนเพื่อไปโรงงานในนิคมอุตสาหกรรมโรจนะ
นายเขามาไงอ่ะ
หากมีพนักงานจำนวนมากอาจเกิดความสูญเสียที่หนักยิ่งกว่านี้ และเพื่อตรวจสอบกล้องวงจรปิดต่อไปและทำการสอบสวนทั้งสองฝ่ายและจากรถปิกอัพมาอยากเลิกทำงานร้านโรตีหน้าโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา
อ๋อพุ่งชน บ้าน อ๋อมีกล้องเหรอรถบัส
ถ้ามันรู้ว่าเขามายังไงก็ยังดีใช่ไหม
อ๋อรถกระบะมาชนนี่รถบัส
กระบะนี่ไงกระบะชนเบี่ยงเข้าชนหน้าฝั่งคนขับเลย แล้วรถกระบะน่าจะเด้งเด้งไปแล้วน่าจะไปโดนรถบัสน่าจะหลบไปโดน
ต้นไม้
ต้นไม้
อ๋อ
เพราะว่าฝั่งนู้นน่ะมันฝั่งคนขับที่ชนนี่ก็เด้ง
ชนด้านขวานะ
ชนด้านขวาแล้วคนขับจะติดเลย มาจราจรเขาปิดให้
อ๋อ ชนกำแพงบ้าน เจ็บทั้งหมด2 คนรถบัสมาคนมา2 คน รถบัสมา2 คน ต้นมะขาม ชนกำแพงบ้าน
สวัสดีครับป๋า